ต้นไม้หนึ่งต้นกว่าจะสวยได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับสำหรับผมต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับในการที่จะตัดแต่งเขาแล้วเดี๋ยวนะ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแนวทางและวิธีการการทำไม้ของผมนะครับ ซึ่งหลักๆการทำต้นไม้ส่วนใหญ่ก็เน้นที่รากแล้วก็กิ่งนะครับเพียงแต่ว่ากว่าไม้มันจะเข้าฟอร์มให้ได้แบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมีวิธีการทำนะครับ ว่าช่วงไหนที่ผมจะทำอะไรบ้างนะครับ ผมว่าต้นไม้ต้นหนึ่งนี่กว่ามันจะสวยได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆมันต้องมีวิธีการตัดแต่งทำรากแต่งรากถอนคัดกิ่งทำกิ่งตัดกิ่งนะครับเพื่อให้มันไม้มันได้รูปฟอร์มเพื่อให้มันได้ฟอร์มได้เข้ารูปทรงนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมีวิธีและมีตัวอย่างมาสาธิตให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าผมทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ปกติต้นชวนชมส่วนใหญ่ที่ผมทำที่บ้านผมนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นรากตะขาบนะครับ เพราะฉะนั้นการทำชวนชมรากตะขาบนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องรากนั่นเองนะครับ เพราะอันดับแรกผมว่าวิธีที่จะทำให้ต้นไม้ตะขาบที่มันดูสวยๆนะครับอันดับแรกก็คืออาจจะเป็นเรื่องขนาดของรากนะครับที่มันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ เพราะบางทีถ้าแบบ มันเส้นหนึ่งบางทีมันเล็กไปใหญ่ไปมันก็จะดูไม่ค่อยเหมาะสมมันดูไม่ค่อย balance นะครับแต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้เป็นผมก็ไม่ค่อยซีเรียสมากครับสุดท้ายให้มันดูแบบภาพรวมๆนะครับว่ามันไปกันได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พูดถึงชวนชมรากตะขาบนะครับที่ผมให้ความสำคัญของมันก็คือนะครับเราต้องคอยหมั่นดูหมั่นสังเกตนะครับว่ารากไอ้เส้นไอ้รากพวกนี้มันปกติไหมนะครับ เวลาเราทำชวนชมรากตะขาบนะครับถึงวันหนึ่งเนี่ยครับเราก็ต้องทำการถอนมาดูรากเขานะครับเพราะว่าชวนชมรากตะขาบเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านแม้กระทั่งผมเนี่ยก็เคยประสบปัญหานะครับถ้าต้นไม้เราปลูกไว้นานๆเนี่ยแล้วถ้าเราไม่ดูเราไม่สังเกตนะครับรากบางเส้นเนี่ยมันก็จะหุบเข้าใต้ต้นไม้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแบบ วันหนึ่งถ้าเราแบบปลูกชวนชมรากตะขาบไปนานๆแล้วเนี่ย เรารากมันหุบเข้าใต้รากเนี่ยโอ้ปัญหามันใหญ่นะครับ ซึ่งวิธีแก้หลักๆของรากตะขาบก็จะมี2อย่างนะครับก็คือการต้องแขวนนะครับแขวนเพื่อให้รากมันนิ่มนะครับ เพียงแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งที่ผมจะบอกคืออะไรรู้ไหมฮะถ้าบางเส้นเนี่ยรากมันใหญ่เนี่ยแล้วถ้ารากมันหุบเข้าไปเยอะเนี่ย รากมันก็จะแทบจะดึงกลับมาออกมาแผ่ไม่ได้ครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่ารากตะขาบทั้งสองแบบที่ผมพูดถึงมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือโอเคบางเส้นเนี่ยมันแก้ไขได้เราก็แขวนมันไว้นะครับเพื่อจะแผ่รากหรือแม้กระทั่งว่าถ้าแบบรากวันหนึ่งเราปล่อยให้มันใหญ่ไปแล้วเราดึงออกมาให้มันแผ่ไม่ได้เราก็ต้องทำการตัดเรียกรากใหม่เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ไอ้ต้นเนี้ยผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมจะถอนเช็ครากอะไรยังไงบ้างนะครับ จริงๆไอ้ไม้ต้นนี้มันก็อยู่ในดินมาตั้งนานละดูก็รู้ครับเนี่ยดินมันก็ทรุดลงไปเยอะละ แล้วผมก็เริ่มต้นเนี้ยผมปลูกไปประมาณ 3-4 เดือนแล้วแล้วผมก็สังเกตว่าแบบบางรากเห็นไหมบางรากมันก็แผ่ปกติเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแผ่ปกติ เพียงแต่ว่าบางเส้นเนี่ยอันเนี้ยผมดูว่าอย่างเส้นเนี้ยมันไม่ปกติละเนี่ยผมว่าไอ้เส้นเนี้ยมันไม่ปกติละพูดง่ายคือไอ้เส้นอื่นเขาแผ่ออกเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยมันเริ่มหุบเข้าข้างในละอันนี้เส้นนี้อาจจะมีปัญหามันหมายความว่าถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะหุบเนี่ยไอ้เส้นเนี่ยผมมองว่าถ้ามันปล่อยไว้นานๆเดี๋ยวมันจะหุบเข้าใต้ลำต้นเนี่ยอันนี้จะแก้ปัญหายากแล้วผมก็เลยว่าถอนมาเช็ครากดีกว่า ผมว่าต้นไม้ทำชวนชมรากตะขาบนะถึงเวลาถอนมาเช็ครากแล้วครับ ถอนมาเช็ครากคัดรากแต่งรากนะครับ เพื่อจะคุมฟองมันเนี่ยอย่างเส้นนี้เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยปกติถ้าเส้นมันควรจะต้องวิ่งตรงมาอย่างเงี้ยเนี่ยแต่อยู่ดีนะมันก็หักเหมามุมหักมุมมาทางนี้เลยเห็นไหมเนี่ยซึ่งพอเราถอนมาปุ๊บเราก็แขวนมันเนี่ยพอรากมันนิ่มเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยเราก็จะดัดมันกลับให้มันวิ่งตรงเหมือนเดิมนะครับเนี่ยอันนี้ผมถึงบอกว่าเราปลูกต้นไม้แล้วมันเราสังเกตเดินดูต้นไม้ของเราบ่อยๆนะครับเวลามันเจอปัญหาเลยเราก็จะแก้ปัญหามันทันนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาถอนต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะถอนแต่งรากของไม้ต้นที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ผมพาเพื่อนๆมาดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างเช่นกรณีไอ้ต้นเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมไอ้เส้นพวกเนี้ยเห็นไหมรากของเขาก็แผ่ออกสังเกตไหมครับเนี่ยรากเขาก็แผ่ออกปกติเลย เนี่ยรากก็แผ่ออกปกติเห็นไหมอันนี้แผ่ออกปกติ เพียงแต่ว่าเนี่ยอย่างเส้นเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มหุบเข้าแล้วเห็นไหม ที่ผมบอกอะที่มันหุบเข้าเนี่ยพอมันหุบเข้าเนี่ยแล้วมันก็หุบเข้าใต้รากเห็นไหม เนี่ย ซึ่งอย่างกรณีไอ้ต้นเนี้ยเรายังแก้ไขปัญหามันได้นะครับเนี่ยเพราะว่าอะไรไหมเส้นของเขามันไม่ได้ใหญ่มาก เนี่ยแล้วเนี่ยเห็นไหมผมแขวนไว้นานๆเนี่ย ผมถือกล้องอีกมือหนึ่งครับอีกมือหนึ่งผมอาจจะจับไม่ค่อยถนัดนะครับเนี่ยผมแค่จะบอกเนี่ยพอเราแขวนต้นไม้นานๆเห็นไหมเนี่ยพอรากมันเริ่มเหี่ยวเนี่ยครับพอรากมันเขียวเนี่ยรากมันก็จะเหี่ยวพอรากมันเหี่ยวเนี่ยเห็นไหม ราก โอ้ผมถือกล้องมือเดียวทำไม่ค่อยถนัดเลยเนี่ยแล้วรากเนี่ยเห็นไหมพอมันเริ่มเหี่ยวเนี่ยพอรากมันนิ่มเนี่ยเราก็สามารถดัดมันได้เนี่ยอย่างกรณีอย่างต้นนี้เห็นไหมเนี่ยไอ้เซตเนี่ยมันหุบเข้าหมดเลยเห็นไหมเนี่ย1 2 3เนี่ยมันหุบเข้าหมดเลยเพียงแต่ว่าผมแขวนนานเห็นไหมพอผมแขวนนานเห็นไหมเนี่ย พอรากมันเริ่มนิ่มแล้วเนี่ยเราก็สามารถดัดมันออกมาเนี่ยซึ่งก่อนนั้นเนี่ยตอนที่ผมถอนมาใหม่ๆผมดัดแบบนี้มันไม่ได้นะครับเพราะถ้าดัดแบบนี้รากหักเลย เห็นไหมอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลดีๆว่าทำไมเราถึงต้องแขวนต้นชวนชมนานๆนะครับเพื่อให้รากมันนิ่มนะครับ มันเหมาะสำหรับเวลาเราทำรากจัดรากนะครับ เพื่อที่แบบ เวลารอบหน้าเนี่ยพอรากมันนิ่มเนี่ยเราก็ดัดรากได้เห็นไหมเนี่ยอย่างเส้นเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถบีบมันออกมานะ ซึ่งก่อนที่ผมถอนมาก่อนนั้นเนี่ยมันหุบเข้าแบบโอ้โหเนี่ย เพียงแต่ว่าตอนนี้รากมันนิ่มแล้วนะเราก็แผ่ออกมาได้ อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการแก้ปัญหาในการจัดรากนะครับ ว่าก็คือการแขวนไม้นะครับ พอให้รากมันนิ่มเนี่ยเราก็สามารถดัดรากได้ครับ เนี่ยอย่างพวกนี้เห็นไหมมันหุบเข้าหมดเลยเนี่ยเห็นไหมแต่พอมันรากมันนิ่มเนี่ยเราก็ดัดมันได้เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันก็เป็นตัวอย่างว่าทำไมแบบเราถึงต้อง แขวนต้นไม้นานๆนะครับก็พูดง่ายๆก็เพื่อให้รากมันนิ่มนะครับ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยผมมองว่ารากเนี่ยถ้ามันแขวนนานๆเนี่ยเราจะแก้ปัญหามันได้ ก็คือพอรากมันนิ่มเราก็สามารถจัดรากได้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกต้นหนึ่งครับที่เราแก้ปัญหาไม่ได้ก็คือเราต้องตัดใหม่เลยเนี่ยสมมติอย่างนี้ใช่ไหมพอมันหุบเข้าอย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องตัดตรงนี้ใหม่เลย ซึ่งถึงแม้เราแขวนไปนานๆพอแต่ไอ้รากตรงเนี้ยมันหุบมันพูดง่ายครับมันหุบเข้าไปเยอะ แขวนนานมันก็ไม่มีประโยชน์ครับ มันก็จะแผ่ออกอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูไม้ต้นนั้นครับ เดี๋ยวผมเอาไอ้ต้นนั้นมาให้เพื่อนๆดูนะ นี่ต้นนี้เลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจินตนาการออกไหมครับเนี่ย เห็นไหมรากมันค่อนข้างใหญ่แล้วดูเดี๋ยวครับ ผมตัด จุดตัดเลย เพราะว่าเนี่ยรากส่วนใหญ่เนี่ยมันหุบเข้า รอบออมเส้นมันใหญ่มากนี่ครับถึงแม้มันหุบเข้าถึงผมจะแขวนนานขนาดไหนเนี่ยมันก็เอาแผ่ออกมาไม่ได้นะครับ เนี่ยมันเลยเป็นวิธีการว่าทำไมผมถึงต้องตัดเนี่ย อันเนี้ยผมถึงบอกว่าเห็นไหมตั้งแต่ที่ผมเกริ่นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับ ที่บอกว่าต้นไม้พอถึงเวลาต้องถอนออกมาดูรากออกมาเช็คราก เห็นไหมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมปล่อยนานเลยเห็นไหมเนี่ยผมตัดใหม่เนี่ยก็ต้องมาเรียกรากใหม่ออกมาเลยเนี่ยต้องมาเรียกรากใหม่เลย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นวิธีการของการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งถ้าถามให้ที่ผมอยากจะมาแนะนำคือ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆต้องมานั่งแก้ปัญหาแบบเนี้ย เพราะว่าไอ้รากเส้นนี้มันใหญ่นะเวลาจะเรียกรากใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย ๆนะครับ เนี่ยทางที่ดีผมถึงบอกว่าต้นไม้พอถึงเวลาเราก็ต้องถอนมาเช็ดรากดูรากนะครับว่ารากมันแผ่ดีไหมว่าเส้นไหนรากมันหุบไหมหรือแม้กระทั่งว่า พูดง่ายครับ มันจะได้รู้แนวทางว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไป เราจะแก้ไขมันยังไงนะครับ เห็นไหมเนี่ยอย่างไอ้ต้นเนี่ยผมก็ตัดแทบจะต้องมาเรียกรากใหม่เลย ผมเสริมมานิดนึงนะครับวันก่อนมีเพื่อนสมาชิกผมท่านหนึ่งนะครับ ทักผมมานะเขามาสอบถามว่าเหมือนแบบเขาเลี้ยงอาลาเขาประมาณว่าเขาไปซื้อชวนชมมาต้นหนึ่งครับ เป็นสายพันธุ์อาลานะครับ แล้วเขาก็บอกว่า พี่เนี่ย ผมซื้อต้นไม้มาต้นหนึ่งอาลานะครับ แล้วคนขายเนี่ยเขาตัดทดมา ว่ามันเป็นอะไรไหมแล้วเขาก็แบบค่อนข้างเสียใจผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรชวนชมอาลาสุดท้ายวันหนึ่งถ้ากิ่งมันยืดยาวยังไงเราก็ต้องตัดทดอยู่แล้ว อย่าไปซีเรียส ผมเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆดูต้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมก็ตัดทดตอนที่มันไม่ได้อยู่ในดินด้วยซ้ำผมชอบพูดเสมอนะครับการตัดทดที่ดีคือการตัดต้นไม้ตอนที่ไม้มันอยู่ในดินไม้มันกำลังกินอาหาร เพียงแต่ว่าไอ้ต้นเนี่ยเห็นไหม ผมตัดมันตอนที่มันไม่ได้อยู่ในดินเลยผมแขวนเลยแล้วผมก็ตัด แล้วเพื่อนๆดูเห็นไหม ประโยคคลาสสิกของผมนะครับเนี่ยแตกสองแตกสาม แล้วดูเนี่ยเห็นไหมแตกสองเนี่ยแตกสองแตกสองของผมเนี่ย basic เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยแตกหนึ่งแตกสอง เนี่ยแตกหนึ่งแตกสอง แล้วดูเนี่ยตุ่มมากันบาเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตุ่มมากันบาเลยผมถึงบอกว่าอาลาครับตัดทดได้ครับไม่มีปัญหาครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันจะซีเรียสนิดนึงก็เป็นเหมือนแบบพวกไม้ประกวดนั่นนะครับเพราะว่าความเป็นอาลาถ้ามันเป็นไม้ประกวดเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องโครงสร้างเรื่องสรีระถูกไหมฮะเพราะว่า concept ของอาลาเนี่ยคือมันอ้วนเตี้ยมันต้องล่ำนะครับ พอถ้าตัดไปอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะดูไม่ค่อยดีเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ท่านคณะกรรมการเขามีวิธีการดูอีกแบบหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าไม้ต้นนี้มันเป็นการตัดทดไปแล้วเพียงแต่ว่าวันหนึ่งเรามาแต่งแผลตัดแต่งแผลเนี่ยให้แผลมันเนียนเนี่ย ไอ้พวกนี้วันหนึ่งนะพอเรามาตัดแต่งแผลเนี่ยพอมันเนียนเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยครับว่ามันผ่านการตัดทดมา เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยครับเรื่องการตัดแต่งแผลหลังจากที่เราการตัดทดไปนะครับ พวกนี้ถ้าเราตัดแต่งดีๆนะครับโอ้ยแผลเนียนครับดูไม่ออกหรอกครับว่าตัดทดแผลรากก็เหมือนกันเนี่ยพอรากมันแตกใหม่มาพอเรามาคัดเนี่ยเราก็ตัดแต่งแผลตรงนี้เหมือนกันผมถึงบอกว่าทุกวันนี้การทำไม้มันมีวิธีการช่องทางกันเยอะแยะนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการประกวดต้นไม้นะครับในสมัยก่อนผมเล่าย้อนให้ฟังนะครับประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนี่ครับ ต้นไม้ประกวดเนี่ยเขาห้ามตัดทดเลยนะครับเพราะว่ากรรมการท่านจะมองว่าเหมือนแบบไม้มันแบบไม่ธรรมชาตินะครับ ได้รับการตัดแต่งนะครับเพียงแต่สมัยเนี้ยรุ่นประกวดต่างๆเนี่ยครับเขาอนุญาตให้การตัดทดได้นะครับเพราะยุคนี้สมัยนี้ผมว่าทำไปครับทำยังไงก็ได้ให้ไม้มันสวยให้สวยที่สุดนะครับ เหมือนที่ผมแนะนำน้องท่านนั้นไปอ่ะ ผมบอกไปเลยครับผมไม่ได้ซีเรียสหรอกครับเรื่องการตัดทดนะครับถ้าไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นไม้ประกวดนะทำไปครับทำยังไงก็ได้ให้ต้นไม้ของเรามันสวยนะครับเนี่ยอย่างไอ้ต้นเนี้ยก่อนหน้านี้กิ่งมันก็ยืดเห็นไหมเนี่ยแล้วพอผมตัดทดนะเนี่ย มาพุ่มมันก็มาแล้วผมว่าเพื่อนๆดูแค่นี้ก็น่าจะจินตนาการออกเนี่ยว่าพอใบมันแตกมาเนี่ยเป็นยังไงแล้วเนี่ย เพียงว่าไอ้ตัวเนี้ยเกิดผมหลังจากที่ผมตัดไปสั้นๆแบบเนี้ยผมอาจจะต้องใช้พวกน้ำยาเร่งรากช่วยมันนะครับอาจจะเป็นพวก KU Root หรือ Root Go นะครับที่ผมทำไปในหลายคลิปนะไอ้ตรงเนี้ยผมไม่แนะนำให้ใช้น้ำยา B1 นะเพราะน้ำยา B1 มันช่วยในการทำให้รากแข็งแรงรากสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ตอนเนี้ยรากใหม่มันยังไม่เกิดผมเลยแนะนำว่ายาเร่งรากเป็นพวก KU Root ดีกว่านะครับ เพื่อกระตุ้นให้รากมันแตกได้ง่ายนะครับ โอเคครับ อันนี้มันก็เป็นตัวอย่างที่ผมบอกว่า หลังจากที่เราปล่อยมันไปตั้งนานนะครับว่าเราไม่ดูแลพอรากมันใหญ่แล้วรากมันขูบเข้าอยู่เข้าใต้ลำต้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาเนี่ยเพราะฉะนั้นทางที่ต้นไม้พอถึงเวลาเนี่ย เราก็มาถอนมาดูรากมาคัดราก ครับผมว่าอันนี้มันก็เป็นวิธีการทำที่มันแบบปกติทั่วไปนะครับที่แบบว่า ไม้มันจะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรเยอะนะครับถึงเวลาเราก็ถอนมันซะต้นไม้ที่ผมชอบพูดบ่อยๆครับ4 เดือน5 เดือน6 เดือนเนี่ยถอนได้ละอย่าปล่อยมันไว้นาน โอเคครับเดี๋ยวเราไปถอนต้นไม้ต้นนั้นกันครับ ผมเสริมนิดนึงครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผมบอกว่าเวลาเราจะทำไม้อะไรเราก็ทำช่วงนี้ครับช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยครับเห็นไหมผมก็ตัดแต่งมาทำแผลเนี่ยอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยครับ เนี่ยเราก็มาตัดมาแต่งรากแล้วเราก็มาแขวนนะเพื่อให้รากมันนิ่มเนี่ยผมถึงบอกว่าเวลาเราทำไม้เนี่ยทำตอนต้นมันเล็กๆเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ง่ายเนี่ยพอไอ้ต้นเนี้ยพอมันใหญ่เนี่ยเห็นไหมพอรากมันเดินแบบบางเส้นแบบมันไม่ได้ตามแต่งที่ผมต้องการเนี่ยมันก็ต้องค่อนข้างแขวนที่มันใช้เวลานานเหมือนกันนะครับเนี่ย เพียงแต่ว่าไอ้ต้นนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันปัญหามันไม่ค่อยเยอะครับรากมันค่อนข้างโอเคมันโอเคมันเกิดจากอะไรครับคือเราหมั่นถึงเวลาเราก็ถอนมาตัดรากคัดรากของมันนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหม พอไม้มันใหญ่เนี่ย แทบจะไม่ต้องคอยแก้ปัญหาอะไรมันละเพราะว่าเราทำไม้มันตั้งแต่เล็กๆนะครับ ผมว่าความสำคัญของการทำไม้ชวนชมรากตะขาบเนี่ยเราหมั่นดูแลเขาตั้งแต่เล็กเนี่ยแล้วเราก็คุมฟอร์มเนี่ยพอไม้มันโตมาเนี่ยถ้าไม่ต้องไปทำอะไรครับถึงเวลาก็แค่เอาลงปลูก นะเพียงแต่ว่าเห็นไหมเนี่ยบางเส้นเห็นไหม มันมีแผลเราก็ต้องตัดแต่งรากของเขาเห็นไหม เนี่ยเราก็ต้องตัดแต่งเขา ต้นไม้ชวนชมมันมีประโยคคลาสสิกประโยคนึงครับเป็นไม้ไม่รู้จบ คือคิดว่ามันจะสวยแล้วพอถึงเวลาที่พอเราปลูกมันไปรอบต่อไปปุ๊บพอไม้มันโตอ่ะ ฟอร์มอะไรมันก็เริ่มเปลี่ยนเราก็ต้องมาทำตัดแต่งรากอยู่ดีนะครับเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้เห็นไหม อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมมาทำนะผมถึงบอกว่าทำชวนชมของผมเนี่ย มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายเพราะว่าอะไรครับถึงเวลาเห็นไหมเราก็ต้องมาตัด เนี่ยต้องมาตัดแผล ต้องมาเข้าลวดคุมฟอร์มของต้นไม้มันนั่นเองนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยแผลผมตัดกระจุยเลย เนี่ยแล้วต้นนี้ผมตัดทดไปด้วย นะแล้วดูแผลเต็มเลยครับเนี่ยพอผมทำเสร็จปุ๊บผมก็ทาด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อรานะครับแอนทาโคเนี่ยอันนี้ผมตัดเสร็จผมก็ทาด้วยพวกแอนทาโค นะเพื่อนๆดูฟอร์มต้นนี้เห็นไหมเนี่ยทำไม้ของผมเนี่ยครับ ถอนรอบหนึ่งเราก็ตัดแต่งไปด้วยตัด แต่งรากแต่งกิ่งไปด้วยนะครับเนี่ย ไม้ต้นหนึ่งนี้กว่าจะสวยได้มันใช้เวลาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆช่วงนี้โอ้โหผมถอนไม้กระจุยครับเพราะผมถอนปุ๊บแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็ปลูกแล้วครับเพราะอย่างที่ผมชอบพูดไปหลายๆคลิปนะช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนเนี่ยผมปลูกต้นไม้เยอะมากถอนตัดแต่งรากแล้วผมก็ลงปลูกเลยเพราะมันไม่ใช่หน้าฝนผมไม่กลัวไม้มันเน่าเดี๋ยวผมก็ลงปลูกเลยครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะไปถอนต้นไม้ให้เพื่อนๆดูละครับ นี่เป็นไงครับ ผมถอนมาดูเช็ครากดูแล้ว เห็นไหม นี่ โอเคแล้วครับ เพียงแต่ว่ามันมีบางเส้นที่ผมเกริ่นก่อนหน้านี้เห็นไหมเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยเนี่ยเส้นเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเส้นนี้นะที่ผมถ่ายเพื่อนๆดู พอดีว่าอีกมือหนึ่งผมถือกล้องนะอีกมือนึงผมเลยไม่รู้จะไปชี้เพื่อนๆดูยังไงเนี่ยแต่ไม่ล่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอีกมุมหนึ่งที่ผมบอกเกริ่นตั้งแต่ก่อนนั้นเนี่ยว่ารากบางเส้นมันเริ่มหุบเข้า เห็นไหม เพื่อนๆสังเกตไหมไอ้เส้นอื่นเห็นไหมไอ้พวกเนี้ยเขาก็แผ่กันปกติ แต่ดูไอ้เส้นนี้ฮะเนี่ยที่ผมซูมเข้าไปนะเห็นไหมอันเนี้ยมันหุบเข้าละ เนี่ยไอ้เส้นเนี้ย วิธีแก้คือต้องแขวนไว้นะเพื่อให้รากมันนิ่มหรือไม่งั้นก็ตัดออกนะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาคัดรากให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมไอ้เส้นอื่นก็โอเคเนี่ยนะแล้วดูสองเส้นนี้ที่ผมบอกเห็นไหมเห็นไหมปกติรากมันก็ต้องแผ่ปกติแล้วมันก็ยื่นมาตรงเห็นไหม ตอนนี้ไอ้รากสองเส้นนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันก็เบนไปอีกทางหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่แก้ปัญหายากครับเพราะว่าเนี่ยถ้าแขวนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรากมันก็นิ่มเนี่ยเราก็จัดตรงได้ละ ผมถึงบอกว่าการทำชวนชมรากตะขาบนะครับถึงเวลาเราก็ถอนมาเช็ครากดูรากนะครับ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยผมสรุปง่ายๆก็คือแบบโอเคมันมีปัญหาเพียงแต่ว่าปัญหามันก็ไม่เยอะ เนี่ย รอบหน้าก็ปลูกก็ได้สบายแล้วครับแก้ปัญหาไม่เยอะ ผมพูดย้ำเสมอครับทำชวนชมรากตะขาบเนี่ยครับถึงเวลาต้องถอนเนี่ยเพื่อนๆดูเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเส้นเนี้ยมันเริ่มหุบเข้าไปแล้วเห็นปะ นี่ เส้นอื่นของเขาก็แผ่ออกเห็นไหมมันก็แผ่เข้า เนี่ยดูเด็เนี่ยอย่างเส้นนี้เห็นไหมครับมันก็เริ่มหุบเข้าแล้วผมถึงบอกว่าชวนชมเนี่ยมันชอบหุบรากบางเส้นเนี่ยมันชอบหุบเข้าไปใต้ต้นมันเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะรากตะขาบพวกเนี้ยมันเดินไปหาอาหารใต้ต้นนะครับผมถึงแนะนำว่าเวลาเราทำปลูกชวนชมนะครับให้โรยปุ๋ยไปที่ขอบของกระถางนะครับเพื่อให้รากมันแผ่ออกมากินอาหารนะครับเนี่ยเพียงแต่ว่าไอ้อย่างไอ้กรณีรากเส้นเนี่ยเห็นไหมมันก็เหนือการควบคุมของเรานะครับอยู่ดีมันก็ทะลึ่งดันเดินเข้าไปกินอาหารใต้ต้นเฉยเลย เนี่ยครับผมถึงว่าหมั่นถอนผันเช็ครากมาดูนะครับชวนชมรากตะขาบเนี่ย ถึงเวลาเราจะได้ไม่ต้องแก้ปัญหาให้มันเยอะนะครับครับเดี๋ยวผมคัดรากต้นนี้เพื่อนๆดู รวมโอเคแล้วครับต้นเนี้ย พุ่มเขาผมจัดทำไว้เรียบร้อยเห็นไหม พุ่มนี้กลมบล็อกเลย แล้วดูผมวางโครงสร้างของกิ่งครับ ค่อนข้างเป๊ะแล้วครับกิ่ง ผมว่าต้นนี้มันก็เหลือแค่การทำรากให้มันสวยแค่นั้นเองครับ ผมก็ตัดแต่งรากเรียบร้อยละ ที่เหลือก็แค่แขวนครับแล้วก็รอลงปลูก คลิปเนี้ยที่ผมอยากจะมานำเสนอเพื่อนๆนะ ผมแค่อยากจะสื่อว่าแบบ การทำต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยสำหรับผมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นว่าที่มันจะยุ่งยากอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราเข้าใจรู้วิธีนะครับเนี่ยอย่างเช่นต้นเนี่ยเห็นไหม บางทีผมมือหนึ่งผมถือกล้องนะครับแล้วอีกมือหนึ่งผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะบางทีมันอาจจะไม่ถนัดมันไม่เหมือนการตั้งกล้องแล้วแบบผมนั่งทำให้เพื่อนๆดูนะครับเพียงแต่ว่าแบบเนี้ยมันจะดีตรงที่แบบผมได้ชี้ได้แบบอธิบายให้เพื่อนๆได้เห็นจุดต่างๆอย่างรายละเอียดนะครับ เห็นไหมอย่างเช่นตอนนี้เห็นไหมที่ผมบอกอะหลักๆผมก็จะคัดรากไว้เห็นไหม คัดไว้เส้นหลักๆเห็นไหมเนี่ยพวกฝอยๆผมตัดออกนะเห็นไหมก็เหลือแต่เส้นหลักๆครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรากฝอยตัดออกหมดเลยครับ เหลือแต่เส้นหลักๆก็พอเนี่ยแล้วอย่างเส้นนี้เดี๋ยวผมให้แขวนสักแป๊บหนึ่งเห็นไหมเส้นนี้ที่แต่ถึงเวลาจริงๆมันก็ดึงออกได้ครับเนี่ยเพราะรากมันยังไม่ใหญ่มากเนี่ยรากเส้นนี้ดึงออกได้ครับสบายไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องแขวนอีกสักแป๊บหนึ่งครับให้รากมันนิ่ม เหมือนที่ผมยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ให้ดูว่าแบบ ต้นไม้พอเราแขวนไว้แป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวรากมันก็นิ่มก็ดึงออก เนี่ยแล้วต้นเนี้ย ผมก็ทำพุ่มไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูการตัดทดนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหม ที่ผมบอกว่าตัดทดแล้วเราก็เลือกเล่นกิ่งอันเนี้ยมันเป็นร่องรอยของการตัดทดเห็นไหมแล้วพอหนึ่งกิ่งมันก็แตกออกมาพอกิ่งมันแตกออกมาแตกขวาแตกซ้ายเห็นไหมเราก็เลือก2กิ่งเนี้ยกิ่งอื่นเราก็เอาออกเห็นไหม เนี่ยมันก็ทำให้ต้นชวนชมมันเป็นพุ่มมากขึ้น เนี่ยที่ผมบอกว่าพอเรื่องของการตัดทดนะกิ่งแตกซ้ายแตกขวาเนี่ยสุดท้ายมันเหลือ2กิ่ง เนี่ยแล้วแป๊บเดียวเนี่ย นะอันนี้ผมแต่งแผลไปนะแผลมันเริ่มเนียนแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการทำชวนชมนะครับของผมเหมือนกันครับทำรากเห็นไหม เนี่ยพอราก step ที่1พอแตกมาผมก็คัดไว้เหลือแค่2เส้นเห็นไหมเนี่ย step ที่1แตกมานะแล้วผมก็คัดไว้แค่2เส้น เนี่ย step ที่1แตกมาก็เลยเป็น2เส้น เนี่ยมันก็เป็นวิธีการทำไม้ของผมนะครับ ผมถึงบอกว่าการทำต้นไม้ต้นหนึ่งของผมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่ายากที่แบบเราจะทำไม่ได้นะครับเพียงแต่เรารู้เราเข้าใจวิธีและขั้นตอนของเขานะครับ เนี่ยอย่างรอบเนี้ยอย่างรอบหน้าเนี่ยปลูกไปเนี่ยไอ้ต้นเนี้ยรากมันก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วรากก็สบายแล้วครับ มันก็จะไม่เกิดปัญหาอย่างที่ผมยกกรณีเป็นตัวอย่างให้เพื่อนก่อนหน้านี้นะว่าแบบถ้าเราปลูกชวนชมรากตะขาบไปนานๆแล้วเราไม่ได้ถอนไม่ได้เช็ครากว่ารากมันเป็นยังไงเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาที่แบบหนักๆเลยก็คือการตัดที่ต้องตัดรากเรียกรากใหม่เลยนะครับเพื่อนๆผมเสริมนิดนึงนะครับเพื่อนๆสังเกตนิ้วผมให้ดีนะครับเนี่ย ผมทำชวนชมเนี่ยผมได้แผลเป็นประจำเลยครับเนี่ย <laughs> อันนี้ก็โดนมีดบาดจากการตัดชวนชมนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นทำชวนชมนี่ระวังให้ดีๆนะครับยิ่งผมชอบแนะนำว่าทำชวนชมตัดรากชวนชมทำชวนชมเนี่ยมีดต้องคมๆนะครับ เพราะฉะนั้นพลาดนิดเดียวเนี่ยโอ้โหโดนเลยผมโดนประจำครับมีดเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องระวังระวังด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเริ่มเห็นความสวยของมันนะครับผมว่าต้นเนี้ยปลูกรอบหน้าเนี่ยโอ้ยิ่งสวยครับเห็นไหม พอฟอร์มเขาได้ละแล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูวิธีการตัดทดอีกนิดนึงเห็นไหมที่ผมบอกว่าตัด1แตก2อะครับเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ยตัดหนึ่งแตกสองนะครับเนี่ย แล้วเราก็มาเลือกกิ่งครับกิ่งที่มันแตกซ้ายแตกขวาเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันก็เป็นวิธีการทำกิ่งของผมนะครับวิธีการตัดทดมันก็เป็นการแก้ปัญหาของต้นไม้ที่กิ่งไม่เยอะนะครับ เพื่อที่เราอยากจะสร้างให้พุ่มมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอ้แล้วต้นเนี้ยผมตัดทดนี่กิ่งแตกมาดีครับเนี่ยผมพยายามจะถ่ายเพื่อนๆดูเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย แล้วมันก็มีร่องรอยของการตัดทดเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยดูกิ่งมันแตก แม้กระทั่งเพื่อนๆดูกิ่งเมนเห็นไหมเนี่ยผมตัดทดไปเห็นไหมเนี่ย อันนี้กิ่งเมนแตกสี่กิ่งเห็นไหมแล้วมันก็ออก 3-4 มุมที่ผมชอบพูดนะครับเนี่ยกิ่งเมนเห็นไหมแล้วเนี่ยเป็นรอยที่ผมตัดทดนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นรอยตัดทดแล้วดูกิ่งเขาแตกมาเดี๋ยว เนี่ย ซึ่งการตัดทดที่ผมชอบบอกครับมันก็คือการแก้ปัญหาของต้นไม้ที่แบบ ที่กิ่งเขาไม่เยอะนะครับเพื่อเราจะสร้างพุ่มให้เขานะครับเนี่ยวันนี้ผมว่าปลูกรอบหน้ามันก็โอเคแล้วครับ มันก็น่าจะเป็นอีกต้นหนึ่งที่แบบนำความสวยงามมาให้ผมได้ด้วยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมว่าผมก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับ ก็มาทำให้เพื่อนๆเห็นว่าแบบการทำต้นไม้ของผมเนี่ยกว่าจะได้แต่ละต้นให้มันสวยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับ ต้นไม้มันขึ้นอยู่ที่เวลาแล้วก็วิธีการทำของแต่ละคนด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีเลยมาฝากเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ